วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลก่อนแข่งโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 Newcastle ยูไนเต็ดเปิดรังเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการไปเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายน 2566 เวลา 20 นาฬิกาตรงนะครับ และสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @888 hot 83 ตัวชัวร์กว่า ที่นี่ที่เดียวปลอดภัยมั่นใจได้เงินชัวร์ 100%อย่าลืมนะครับ ตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @888 hot เลยครับสาริกาดง Newcastle ยูไนเต็ดหลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงด้วยการคว้าชัย 5 นัดติดต่อกันล่าสุดก็พลาดท่าบุกไปพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าแบบขาดลอย0-3 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มี 56 แต้มจาก 30 นัด หลังอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับเอ็ดดี้ฮาวจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานอัลลองแซงแม็กซิแมงและเอมิลคราฟที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่แกนหลักตัวอื่นนะครับยังคงฟิตสมบูรณ์พร้อมทำศึกทั้งหมดนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ผลงานในช่วงหลังยังไม่สม่ำเสมอเอาเสียเลยเมื่อ 4 นัดที่ผ่านมาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยเกมล่าสุดคือการเปิดบ้านพ่ายให้กับบอร์นมัธ2-3 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้มี 53 แต้มจาก 31 นัด หลังอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนไล่ตามสาลิกาดงในพื้นที่ท็อป 4 3 แต้มแต่แข่งมากกว่า 1 นัดสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้คริสเตียนสเตลลินียังจะชวดใช้งานเอมิลอนลอยลอีฟบิซูมาโรดิโกเบนตานกูไลอันเซซิยงและเบนเดวิดที่ยังมีอาการบาดเจ็บรวมทั้งลูคัสมูล่าที่ยังติดโทษแบนนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้นะครับเกมนี้จะเป็นการดวลกันเองของทั้ง 2 ทีมที่กำลังลุ้นพื้นที่ท็อป 4 กันอย่างดุเดือดหลังจากที่ทั้งคู่พลาดท่าแพ้มาในเกมล่าสุดทำให้ 3 แต้มนี้มีความหมายและความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อโอกาสในการคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งหากเป็นเจ้าถิ่นสาริกาดงที่คว้าชัยได้สำเร็จก็จะถือเป็นการตัดแต้มคู่แข่งพร้อมขยับหนีห่างออกไปอีกแต่ถ้าเป็นไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่บุกมาเก็บ 3 แต้มได้ก็น่าจะมีคะแนนเท่ากับ Newcastle ยูไนเต็ดทันทีแม้ว่าจะแข่งมากกว่า 1 นัดก็ตามนะครับทั้งนี้หากเปรียบเทียบฟอร์มโดยรวมรวมทั้งระดับมาตรฐานในการเล่นในซีซั่นนี้คงต้องบอกว่าสูสีใกล้เคียงกันมากนะครับเชื่อว่าเกมนี้ทั้ง 2 ทีมน่าจะคงสู้กันแบบใส่เกินร้อยชนิดไม่มีใครยอมใครเป็นแน่ทำให้มีโอกาสผล score ออกได้ทั้ง 3 หน้าแต่สุดท้ายแล้วยังมองว่าความเป็นไปได้ที่เกมจะจบลงด้วยผลเสมอน่าจะมีมากที่สุดนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือ Newcastle ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วย score 1-1 ฟันธงครับผมและเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นกับ 2 ทีมนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดด้วยนะครับ